เดี๋ยวหนาวว่าพัง ห้องหนาได้เนี่ย มันโอ้ยดี ดีแล้วไปยัง
ว่าเป็นหยังวะสั่น เบียกันเลย
เออ
ให้เขาเฮ็ด เขาให้พอมาเฮ็ดให้
สามโต๊ะสามโต๊ะ
บ่บ่ยิงผิด
ฮะ
คือลวดดำ พี่อ้อยให้ให้ เอายืมรถจังคะ
เอาหมา
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
เร็ว
ฮะ
เอาอยู่ที่บ้านก่อน
ว่าถ้ามันหมุนออกก็นะพี่ มันหมุนออกก็นะ
โอ้ตี มันออกมันเข่าบ่บัดเนี่ย
โอ้แจ้งเตือนแล้ว
มันเข่าบ่บัดเนี่ย
นี่มาพูดแล้วแค่เบิ้งมันจะเป็นยังไง
โอ้ยพวกนี้เสียว่าเราเชื่อมันขึ้น
มันเข่าวะหัวหน้า
เอ้าอย่ามาหาเรื่องกันเลยพี่ เออ
เอา
อยากได้บ่น็อตอ่ะ
เออเอาไม่แน่นอน
อยากได้บ่น็อตอ่ะ
เอาไม่แน่นะ อย่าเว้าเรียนไหมเว้าวิลีเดี๋ยวที่ยิงก่อนเนี่ย
ก็เว้าอีหลีแหละก็จะไปเอาไปซื้อลวดมา
เดี๋ยวสิล้อ
ลูกพี่ ผมมันทำ เออ
ว่าตัวเรากูฟัดสวงไป
มันยืนลมเลย
สกลอันน็อตยาวเด้อ กูมา
เออ เอาหัวบล็อกหรือแบบไหน
บอกเอาทุกใส่เอามาเลย นี่ละหัวแสกนี่ละ
เนี่ย
โมเมนต์ไปบ้านเจ๊กเอาเด้อ
ไปแล้ว
นั่น
เพราะว่าน็อตอยู่ไหน
ไปน้ำแม่พี่โอไปน้ำแม่
โอ้
ไปคุ้มลูกน้องแม่
โอ้ยว่าผมลำบากแล้วผมเสียผมพูดอ่ะ
บอกว่า
เนี่ย
ลูกลูกพี่ว่าแล้ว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 
ไปเบิ่งอยู่ข้างหลัง
พัตเตอร์
บอกว่าเป็นหยัง
ตีพัตเตอร์ที่ล่ะ
บอกเอานี่ละ
เอาพลาสเตอร์
เอานี่ละ
ติดแขนศอกว่าอันสิ
พอแล้วทำนี่ละ
เต้นเนี่ยมันเบี้ยว วัดเลย บ่ตรง
ทำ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  ทำโต๊ะครับทำแต่ละโต๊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 ะ โต๊ะก๋วยเตี๋ยว
พ่อร้องอยากคน
นั่นได้คือเขา อืม
โต๊ะก๋วยเตี๋ยว
ว่างั้นมันหลุดเด้ หลุด
ก็มันหลุดนะสองข้างน่ะนะมองค่ำมันตรงน่ะมันหลุด
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอันสกุลเอาอนามัยก่อน
ไม่น่ะ
ผมได้อันนี้แล้ว
เอาให้เหรอ
ขอบคุณครับ
กับบักของบักกัปตันมันนั่นนี่แหละ
เราจะนอนยังไงอ่ะโอ้มันมีไอติมนะ
เอาติดให้มันดุน
เนี่ย
ซื้อมาติดขาบักกัปตันตัว
อีอย่างนี้มันก็เป็น อืม
นั่นเรายาแดงใจนี่
อีอย่างนี้มันเป็นเขียว
อันนั้นอันอัน
เอาของไหมอะพ่อ
อิหยังก็อัน
ๆมันจะอยู่ติ
อิหยังปัดปัด
เห็นหมัก
แม่น
หัวลิ้นน่ะปักไฟนี่เด้อนี่
มันจะอยู่ติ
เออ
เด็กไปตัวเนาะ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ได้สองเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อน
อืม
อืมลูกพี่ไม่ลูกน้องอ่ะนะ
เออฮะ แมน
พี่รุ่นน้อง
แมน เออ เดี๋ยวโทรศัพท์มันเดี๋ยวมัน
โทรศัพท์ไป
เอาไว้
อยู่พ่อ
เอาไว้
ของใคร ของพ่อ บักคนไปซื้อเลย
เดี๋ยวสิรวย
มันซื้อไม่เลย
คือมัดประตู
ใช่ไปมัน มันใส่ไป
มันบ่มี แล้วพอจะเจอติดให้
เนี่ย
อย่าเห็ดอย่าเห็ด อย่าเห็ด อย่าเห็ด มันบ่มี
อืม
เอาเอาผลจริง
ดูส่งไปไปมามานึกว่าเหีย
เอาไว้เอาไว้
สังหัวยิงแม่ง
เฮ้ย แต่ไปเอามุมไหนเนาะ
ทางเขาดีอันนี้เขาต้องเอาข้างเทิงมาไว้ข้างล่าง เขาต้องยิงจากข้างเทิง ลงมาข้างล่าง ว่า เนี่ย
เออ เบิ้ลไป นี่อยากให้
บอกว่าไอ้ทีละ
บ่ได้ตีออกตีเขามันตรงรอง
เอาวางไว้นี่ได้จ้ะ
เอามึงคือบอกเขาไปให้เขาโอ้ย
อืมไปเขามันกินแม่
เงียบเปียกอยู่
บอกพ่อมากินขวดกัน
บอกความแม่จักบอกแม่
เนี่ยพ่อเขาต้องยิงจาก
ให้กินให้กินคู่กันสามเวลา
เนี่ยเขาต้องยิงจากข้างเทิงมาข้างล่างเนี่ย
ไหน
ให้กินทั้งแผง
ก็ดี
ให้มันหายแค่เดียวสิแขน
มันหายครั้งเดียวจบ
เนี่ย คนหายหรือยาหาย
เอาไปเถอะ
ทั้งคนทั้งยาหาย
ครับ อุ้ยร้อนหมดครับตะโกนอย่างนี้
ไปซื้ออันปลาหมึกให้เนื้อแล้ววะ
ไปซื้อแล้ว
มันมีป่ะ
นี่
ไปซื้อตรงไหนนาน
ร้องหมดเถียง
ออมสินป่ะ
บ่แม่นหม้องข้างบนนะครับ
เบิ่งบังลาจับไปให้เรา
ป้าบางคนบ่ฝนตกวันสว่างแล้ววะ
ฝนตกแล้ว
หม้อง
ยิงปอกแปกปอกแปก
เอามือสอด
หมวนนี่สามเที่ยพุ่นน่ะ
ไปจับ บ่แม่นเออนะครับไป
ตกแล้วก็เซาแล้วก็ตก
เมื่อวานนี่อยู่กรุงเทพตกอยู่เบิดมืออันเขาเลยทาสีแค่ยามมื้อเช้า
ตกแล้วก็เซาแล้วก็แล้วก็หยุดอีกหน่อยนึงตกอีกแล้วตก
แล้วฮู้บ่ มาที่นี่ฟ้า
เขาขาดตกแฮง
ฟ้าอันฟ้าห้องแหม บึ้ม บ้านนี่สะเทือนเลย นั่งอันนั่งอันพิมพ์อันงานอยู่หน้าคอม บึ้มบ้านสะเทือน คอมดับปูปุ๊บปุ๊บดับเลยแบบนี้ไม่ งานบ่ได้เซฟไว้
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไม่ยังหรอก มีอันหนึ่ง
บ่ได้เซฟงานอ่ะอ๋อ
นอนจับบัดนี้
ครับ
มานั่งพิมพ์ใหม่อีก
พอมันเกิดมันเลยเสด็จทั้ง
ใช้เวลาโดนอีกแล้วนี่
โดนแล้ว ว่ามันอย่างนั้นเขาเขาเจ้าเร่งแหม เขาเจ้าเร่งอ่ะ ขออันนี้เนาะขอใบขออนุญาต
เรียด
เขาพื้นที่ของระบายน้ำ
เม็ดมาใหญ่แล้วเม็ดมาใหญ่แล้ว
เรียดคิดอีกแล้วหลานเจ้า
อืม
หลานเจ้า
จริงๆอย่างนี้
เห็นถุงอย่างวะ
โทรศัพท์พ่อเนี่ยนะ
โอ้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 กินกันกัน
ตกกับตกมาโอ้ยฝนก็ได้
เอาเรียบร้อยแล้วเก็บ
เขาคือว่าร้องนั่นบอกกิน
แล้วแล้ว
เฮ้ย เลี้ยวเลี้ยวก้อนคนนะ ไปอยู่ครับไปอ่ะ รอกับคนกับตายอยู่
จอดนั่นละเดี๋ยวไปตู้หง
ไปอะไรที่ไหน
ข้างวัดครับ สร้าง อันนั้นอัน ซ่อมโต๊ะก๋วยเตี๋ยว
เออ
ซ่อมโต๊ะครับ ซ่อมโต๊ะก๋วยเตี๋ยว
อ้าว
น้ำออกไปเนาะ
ไปไหม
ไปไว้ก่อน เอาประกัดนะฮะ
มีโทรศัพท์หลา
รอบักรอบัก
เอาอันถุงน็อตมึงบ่เอาเอากระป๋องน็อต
มามามา เดี๋ยวว่าสิรอเนาะ
เกม
เอา
อะไรมา
เอาอันนั้นมันหมดคน
เอายายดาว ไปซื้อเคฟน้ำ
มันสิไปซื้อเคป
อยากกินเคฟ
กินแต่แนวอ้วนๆ
โยกว่ามัน
บัว มึงอยู่
มามา
มาเนี่ย
เออบ่มี
เตะบอล
บ่มีกูกับบ่แล้วมึงก็หันหน้ามึงก็ไปเดินมึง นี่แม่ทั้งทั้งสี่แม่นี่แม่
เออมันอยู่ให้อีกดิ
นี่แม่ให้ทั้งสี่แม่
เออมันถนัดอยู่หรอก
โอ้กูมันสลาดคือพองเนาะมึงโง่คือพองแบบ
คุยบอกบักบอลกากาเพิ่งอยู่
ผมมึงอย่าลิ้นเลยหนูว่ะ
ฝนลิ้นอีกแล้วโอ้โห ตกเบิดเมื่อฝนก็ได้ ฮู้ฮู้
ไปเลย
ลากไปเลย อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม นะครับ